ของเราเฮ้ยรถมาอยู่ทางนี้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เอาเสียบสู้ๆเฮ้ย
นี่
สู้ๆเฮ้ยสู้ๆมิตรภาพเราของเราเฮ้ยรถมาอยู่ทางนี้
แข่งกันทำไมเขา
เฮ้ยเฮ้ย
อยากเห็นใช่ไหมอยากเห็นอยากเห็นน้องใช่ไหม
พี่ตีแป๊บนึง
รู้พี่ตีเรื่อง เอา
ขอตั้งใจ
เฮ้ยมาดิ เอา
สอนสอนสอนน้องสอนน้อง
เอาขึ้นไปนิดนึงเอาสองมือเอา เอาสองมือ อะไรวะ เอาสอง ไป ไปขี่รถกันไหม
ได้
มันมีนิยามคำหนึ่งนะ นิยามสำหรับการขี่รถ
ว่าไง
ขี่รถแล้วจะเพลีย ขี่เฮียดีกว่านะ
ตกลงจะแข่งรถหรืออะไรเนี่ย
ไป
ไป
อยากรู้นิยามของนักแข่งไหม
ว่าไง
เป็นแฟนนักแข่ง ไม่สนุกนะ แต่เร้าใจ
กินอะไรก็แล้วใจ รวดเร็วเหรอ เดี๋ยวเจอกัน
แล้วจะเพลียขี่เฮียแล้วจะเพลินไปขี่รถกันนะ
ไปไหนอ่ะ
ไปขี่รถกันนะ
โฆษณาขั้นโดยน้ำปลาแดกตรานุชปลาย ดื่มนะครับ เพื่อท้องที่คุณรัก แต่ว่าดื่มอย่างเดียวไม่ได้ครับ น้ำปลาแดกนี้
อะไรของมึงวะเนี่ย
ต้องดื่มบวกกับน้ำนี้ครับผม กระต่ายบินครับ เพราะกินทันทีขี้ทันควันครับ น้ำปลาแดกตรานุชปลายฝากด้วยครับ พร้อมกับซื้อที่ไปกินด้วยนะครับขี้แตก
ทำไมฮะหรืออะไรมึงเนี่ย
ไปเร็ว
เอ้า
เออหนึ่งสองสาม พ่อครับพ่อเออคุณพ่อพ่อนี่
พ่อ
พ่อครับเออซ้อมไปก่อน
ไม่ใช่นะครับ ดูแล้ว
พ่อทั้งคู่เลย
ดูแล้วดูแล้วดูแล้ว
เฮ้ย อีพี่มาพี่ชายมาก็มาเร็ว มามาเร็วต้องรอไว้ เออ
สักพักไข่วะ
โอ้ยสวยงามสวยงามมาก
ลงมา อากาศชื้นเมื่อคืนนี้ระวังนะ แบบนี้ก่อนเข้านอน